โอ้แบบเอาตายเลยตัวเนี่ย มัดกว้าง อย่าหันคางที่ล่ะกาดกาดยี่ใส่กาดอะกาดกาดกาด กาด โอ้ย พอถูกแข้งเดียวลืมหมดเลยแล้วที่สอนมา <laughs> บังไว้บังไว้เบิ้งแข้งเบิ้งดีๆเบิ้งตรงไหนเบิ้งตุ้มว่าง เบิ้งแถวลิ้นปีมันไว้อย่าไปเบิ้งหนาเพื่อนมัน บังไว้พอถือเตะโตเลย
โต้แบบเดียว
โอ้ย <laughs> อย่าเอียงคางที่ล่ะ ตั้งการดีๆย่านย่านตั้ง บอกวางไหนบอกวางไหนเวลาจับท่านน่ะ โต้เอ้ย แก้วแก้วแก้ว ใจดีๆใจดีๆตั้งมือบังไว้เอออย่าไปหลับตา ตีเลย มัดแม่ตีเลยไหม
อย่างเดียว
ออกอาวุธไหม
เพชรมองบนขวานอย่างเดียวไม่ต้องสน
ออกอาวุธออกอาวุธเออบ่ลองยานมันบ่เจ็บดอกมัน เออ ตีเลย
เสียงแรงมาก
เออ ตีได้ตีได้ตีได้น่วมหนาอยู่เออ
ชกนะเตี้ย เรมิทำหน้าขู่ไว้ก่อนนะคะช่วงนี้
เพชรมองบนตายน้ำใส่อย่างเดียวเร็ว
โอ้การคว้านอกสนะ
เร็วต่อยมาต่อยมา
ออกอาวุธออกอาวุธจะยืนนิ่งจะยืนนิ่งบ่กล้าตีเดี๋ยวน่าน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 ออกอาวุธออกอาวุธ โอ้ยเอียงท้องได้คักเต็มเนาะ
ขวานขวานเพชรมองบนต้องขวานนะลูก ไม่ต้องสนขวานอย่างเดียวเฮ้าเร็ว
ครับผม
สวัสดีค่ะ
เอมี่ก้าวขาหมัวต่อยหมัดดิ ก้าวขาขวาต่อยขวาเองบอกยืนคิวเข้าไปตัว เพชรมงคลเดินเข้ามาเพชรมงคลเข้ามาศึกษาเข้ามาแล้วถอยไปอีกครั้งหนึ่ง เพชรมงคลลุยได้มั้ย
บังโต้บังโต้บังโต้แล้วแข้งซ้ายมาบังโต้โอ้ยแข้งขวามาไหม เอาไป เอาทีละยกเขาทีละยก
ออกซ้ายอะไรฮะออกซ้ายอะไรเพชรมงคลออกซ้ายอะไร หันออกซ้าย
ปัดปัดเวลามันถีมาปัด
หันออกซ้ายได้หลายลูกหันออกซ้าย
บังบังบังมาทั้งกระจับ ถีบละปัดไหมมือ เออออกอาวุธตัวอ๋อหมดยกโอ้ยมานี่เดือเทียนเดือเทียนเดือเทียนแม่ถ่ายให้หน่อย เอ้ย
บอกเทนไม่ไหวหรอกไม่ ธรรมดาหันออกซ้ายอะไร นะครับอาจจะโนบิตะหรือใจแอนนะครับยังไม่รู้ดูกูชกก่อนนะครับ กูชกนี่เตี้ยล่ำเตี้ยล่ำ ไอ้ พี่เลี้ยงกับบังขาวหลามนะครับตั้งแต่ครับซื้อมาบังขาวหลามนะครับ
อ๋อ
ข้าวหลามซีแจนะครับข้าวหลามซีแจ
วันนี้กินหมูกระทะไหมสวัสดีครับวันนี้กินหมูกระทะไหม ฮะ วันนี้ค่ะมาหาหน่อยค่ะคิดถึงค่ะ กินหมูกระทะไหมคะวันเนี้ยกินหมูกระทะกับอะไรคะ
กินได้
แต่กินกุ้งไหมคะ แล้วปลาหมึกอะ ไม่เจ๋อะไรเดี๋ยวพาไปเซเว่นไปไหม ได้ปั้มอีกไหม ยี่หลาได้ปั้มอีกไหม
เวลาดูเวลาหน่อย มาแล้ว
เอาลุย
มวยคู่ที่สามยกนะครับ
แล้วไปยานถีบมาปัด ปัด บอกไอ้ปัดไว้โอม
โอ้ก็ยังได้ไม่ได้นี้เนาะ
ปัด เตะออกอาวุธออกอาวุธ
โอ้ สันล้มสันล้ม สันล้มอีกแล้วสันล้มอีกแล้ว
ยาก้มแม่บังไว้บังไว้ มันเตะสูงบังไว้ดีการคว้าเดี๋ยวเตะโตน้ำโตน้ำ โตไปเอ้ย
โอ้ยอย่าร้องไห้นะมองมอน
เอ้ยสับขาลอกสับขาลอก สับขาลอกเอ้ย บ่ให้บ่หยังบ่ให้ถือว่าชนะ
ถ้าไม่หายคือบ่หายคือเก่งเลย
บ่ให้ถือว่าชนะ สับขาลอกเอ้
โอ้
ย เอ้ยล็อกคอจริงแล้วล็อกคอล็อกคอ เอาเลย โอ้ยแก้วแก้วเอ้ย บ่ให้ถือว่าชนะบ่ให้ถือว่าชนะ
เจเสีย ถ่ายหน่อยลูกถ่ายเขาโชว์หน่อยเอาถือไว้เฉย
อย่ากลัวอย่ากลัวไม่ได้โอ้ย ขวางไว้กันเขามากอดพ่อขวางไว้ ขวางแต่แทงเลย กันเขามาขวางเราแทงเลยแทงก่อนเลยสับขาลอกสับขาลอก
เบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยเบิ้ลหน่อยแดงสู้ชีวิตมาก
บางที โอ้ยบังเนี่ย ตัวน้ำเนี้ยตัวน้ำเนี้ยบังแล้วโตเลยซาซาซา
ยังค่ะวัน แดง
บังโต๊ะโต๊ะโอ้ย
มือกับมาอีก
อย่าไปหอบขาเพิ่นเนี่ยล่ะ
เขาค่ายเลยดิ
ใกล้ๆตัว
เขาไม่แด ฮะเอาเรื่องมาไม่เตะ
มันเป็นหยังก็ว่า
มือมาไปบ่ไม่เตะ
โตโตด้วย
มือมาไปบ่ไม่เตะ
โตเอ้ยเอ้ยเอ้ยมัดน้ำมัดน้ำมัดน้ำ ศูนย์เลยศูนย์เลยเพราะเป็นหยัง นักมวย เอ้ยโตตัวโตตัวเอ้ยกระจับขาได้กระจับเฮ็ด
เออค่ะเขาว่าเออค่ะเขาว่า โอ้สวนเลย
ศูนย์เลยศูนย์เลยศูนย์เลย
เอาขึ้นนั่นหมดยกแท้
มัดแหม่มัดแม่ตั้งการดีๆตั้งการเตรียมตัวไหม เออ
โอ้
เอ้ยเข่าอะ
ย
ชกได้ชกได้1-2อ่ะ1-2เตะ1-2เตะ
เอาเมื่อย
ยับชกเตะนะ ไปวุฒ1-2เตะ1-2เตะ ออกเป็นชุดออกเป็นชุด1-2เตะ มัดไปมัดไป อย่าบังโอ้ย
นั่นแหละดีลูกดีสวนขึ้นสวนขึ้น ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอย
อย่าไปอย่าไปอย่ามัดหนึ่งก่อนน่ะมัดใจอ่ะไม่อย่าไปอย่า โอ้ยพักยกสอง
วันนี้บอลที่3ยกแล้ว น้ำมันกินดีไหมกินดีไหมต้องการ มาเจ๊
หกหนึ่งสองเตะ
ขอถามดีหน่อย นี่นะเอฟพี่ผู้สาวไป มีแล้ว โอ้
ตีอย่างเดียวเลยบ่มี
พี่บ่ายังอยู่หน้าค่ายนะบอกสาวเอ็ม
บ่ต้องบางเร็วมี
โอ้พี่บ่าอยู่หน้าค่ายนะครับสาวเอ็ม
หนึ่งสองเตะหนึ่งสองเตะเดียวเลยดันแห้งเข้าไปแห้งหลาย
มาแล้วมาแล้ว
อย่างเดียวผมยังจะเสียแล้ว
ไม่มีอะไรเสียแล้ววันนี้
หันผมยังจะเสียแล้ว หนึ่งสองเตะเลย ร้อนลอยขึ้นแล้ว
มีอะไรเสียแล้ว กำลังเนี่ย
มาไปโค้งเลยเนี่ย
กำลังสอบครับ เอากดกดกด มาครับมาแล้ว
ไป
ไม่มีอะไรเสียแล้ว
สองเตะหนึ่งสองเตะ
ยกสุดท้ายแล้วเป็นมองหมด ลุยอย่างเดียว
ลอยระบาดแล้วลอยระบาดแล้วไปเตะ
โอ้
มองหมดเลยพี่มองหมดเลย เห็นเรื่องนั้นเห็นเรื่องนั้น
วางวางวาง แยกแยกแยก ยกนี้เราทำได้ยังไงเนี่ย
เพชรมองลุยลุย
ตีไปตีมัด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 ออกมัดแม่ออกมัด
ลุยเพชรมองหมดเขาเป็นล่างแล้วลุย
200-1 บาทครับ
ครับผม เป็นไงลูกพี่ม่วนมา ม่วนเนาะ
ลุย ลุย
ลุยลุยห้ามถอยห้ามถอย ถอยมาได้ โอ้ย อย่าถอยอย่าถอยอย่าถอยตี อย่า ดันนาดันนาไว้ไหมหันหลังยังไงเราเนี่ย
ลองหัวใจลองหัวใจหน่อย
เอา ยับไปหนึ่งสองซ้ายขวานะ หมัดออกนำ โอ้ย โอ้ย สู้ๆ ดันไว้ ดันไว้ เตะ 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 ขวายาว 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 ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว ใกล้หมดเวลาแล้ว เร็วเร็ว บ่ถืกน็อกถือว่าชนะ บ่ถืกน็อกถือว่าชนะ เอ้า บ่ให้บ่ชนะ เอ้า อย่าไปย้าน สวน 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 สวนแล้ว ล็อกขวา เอ้ย แยก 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 โอ้ย วันที่ 1 ขึ้นยากเด้อบัดนี้ โอ้ มวยฝีมือ มารอ มารอ มวยฝีมือออกปีก ปลดปีกแล้วเนาะ โอ้ย บ่ให้หัวมง ผู้ใดเป็นครูให้เนี่ย เหรอ บอกผมด้วย วันมารอเว้ย อย่าหันหน้าหนี อย่าหมูบใส่ไหมล่ะ คุกไว้ คุกไว้ กอดคอเลยแหม กันเยใกล้สู้ไปเลย กอดคอไว้ กอดคอตีเข่าเลยบัดนั้นน่ะ หันหน้าแหม กอดคอเลย กอดคอเลย เขาไม่ใกล้อะ โอ้ย โอเค โอ้ ใจได้ ใจได้ สอบผ่านในละคันมื้อนี้ สุดๆ
กติกา
แก้ว แก้ว
มวยคาดเชือก
ปลดปีก เสมอครับ
มวยคาดเชือกนะครับ วันนี้กติกามวยคาดเชือกคือไม่น็อก
ไม่น็อก ไม่น็อกถือว่าชนะครับ เสมอ จบการไลฟ์สดเฟซบุ๊กแค่นี้นะครับ ขอบคุณมากครับ